สวัสดีครับ มื้อนี้ครับทีมงานเดินสายตีของเฮานะครับเฮาสิมาเฮ็ดตู้ฟักไข่นะครับ แบบผลิตขึ้นมาเองนะครับ อุปกรณ์ก็มีบ่หลายอย่างครับ มีพัดลม มีตัวปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดวิธีประกอบให้เบิ่งครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนประกอบเลยครับผม นี่ก็ประกอบเป็นที่เสร็จสิ้นนะครับ อุปกรณ์เราก็มีบ่หลายอย่างนะครับ ออกมาก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ มีรูระบายอากาศนะครับ ส่วนข้างในนะครับก็สิเป็นในลักษณะนี้ครับเราเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สายไฟเราก็เป็นกาวรถอย่างดีนะครับ ก็มีพัดลม มีไฟสองหลอด มีเช็คความชื้นนะครับเบิ่งสายไฟนะครับ เขาเอากาวหดอย่างดีนะครับ ข้างล่างนะครับก็เป็นโฟมนะครับ แล้วก็มีตะกร้า ตะกร้าตัวนี้เราเราไว้ใส่ไข่นะครับ แล้วก็ต้องมีใส่น้ำเข้าไปนะครับ ก็เราเดี๋ยวมาทดลองกันเบิ่งนะครับ มันสิติดหรือบ่ติดครับ ปึ๊บ เครื่องเริ่มการทำงานครับผม ไฟสว่างครับ พัดลมหมุนนะครับ ตอนนี้เริ่มที่ที่อยู่ สามสิบสี่จุดสอง องศานะครับ เดี๋ยวเปิดเบิ่งข้างในครับ นี่ครับผมข้างใน หลอดไฟทั้งสองหลอดนะครับ ปึ๊บ นี่เครื่องทำงาน อุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับที่อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ มันสิเริ่มทำงาน ไปตัดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังปล่อยเครื่องทำงานครับ ตอนนี้เรามาเทสเครื่องเบิ่งนะครับ อุปกรณ์ของเฮานะครับก็อยู่ประมาณราคาบ่แพงนะครับ กะราคาถูกๆนะครับก็สามารถเบิ่งได้นะครับ ในใต้ดิ่งผมสิ แปะไว้ให้นะครับ ตู้ฟักไข่ราคาประหยัดนะครับขนาด ห้าสิบฟองนะครับห้าสิบหน่วยนะครับ อันนี้ก็ใช้ระยะเวลาเฮ็ดเฮ็ดอยู่สองมื้อนะครับ แต่บ่ค่อยมีเวลาถ้าเฮ็ดดีๆก็สิไวอยู่ครับ นี่นะครับนี่คือการรีวิวของเรานะครับ ตีกัน นี่นะครับ สำหรับ ตู้ฟักไข่ของ อินดี้สปอร์ตเฮานะครับ สำหรับตู้ฟักไข่ของ อินดี้สปอร์ตเฮาประมาณนี้แหละนะครับ สายไฟเฮาเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ดูสวยงามนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเฮ็ดตู้ฟักไข่นะครับให้ เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองฟักนะครับว่ามันจะเห็นผลบ่นะครับ ฝากติดตามช่องเดินสายตีครับผม